ญาติโยมญาติธรรมทุกคน ที่มีศีลธรรม ที่มีบุญบารมีทุกท่าน เราท่านทั้งหลายญาติโยมทุกคน ที่ได้มาสวดมนต์ก็ดี ที่ให้ทานก็ดี ที่ได้รักษาศีลก็ดี ที่ได้ปฏิบัติธรรมก็ดี ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้มีศีลธรรม คนที่มีศีลธรรมนั้น จะทำให้เป็นคนที่มี สง่าราศี มีผิวพรรณที่ผุดผ่องใส เพราะมีศีลธรรม เป็นเครื่องห่อหุ้มกาย และ อยู่ในจิตใจ การทำความดี สิ่งที่เราท่านทั้งหลายได้สวดมนต์ ได้ทำสมาธิ ได้แผ่เมตตากรวดน้ำ บทพลิกชีวิตทุกค่ำคืน ขึ้นชื่อว่าทำความดี จะทำให้คน มีคุณค่า อีกประการหนึ่ง เมื่อเราท่านทั้งหลายได้ทำความดีทำชีวิตให้มีค่า เราท่านทั้งหลายได้ รักษาสัจจะ บางคนบางท่านเจออาตมาภาพ ได้ทายทักกันตั้งสัจจะอธิษฐานว่า จะร่วมสวดมนต์ทุกเช้า และจะร่วมสวดมนต์ก่อนนอนทุกค่ำคืน ไม่ว่าจะ ทำหน้าที่การงานเหน็ดเหนื่อยล้าสักเพียงใด หรือจะอยู่ในขณะที่เดินทางกลับ หรือจะอยู่ขณะที่ทำงานอยู่ ก็ตั้งสัจจะว่าเมื่อถึงเวลา จะต้องมาทำร่วมกัน จึงทำให้เราท่านทั้งหลาย มี ราคา เพราะคนที่รักษาสัจจะ จะทำให้คนนั้นมีราคา มีความน่าเชื่อถือ เพราะ พูดและทำจริง คนที่มีความกตัญญูรู้คุณ จะทำให้คนไม่สิ้นค่าแห่งความเป็นคน ความเป็นคนดี กายใจต้องซื่อตรง ย่อมหลับเป็นสุข ผู้ประกอบกรรมดี ฟ้าดินย่อมมองเห็น ผีสางเทวดาย่อมสรรเสริญ ขออำนวยอวยพร แด่ทุกคนที่มีวาสนาได้เกิดมา เป็นมนุษย์ เป็นเพื่อนร่วมโลกเดียวกัน เป็นครอบครัวเดียวกัน เป็นญาติ มิตร เป็นญาติธรรม ที่มีความสนิท มิตรสหาย รวมทั้ง สรรพสัตว์ ทั้งหลาย ขอให้เราท่านทั้งหลายทุกคน จงมีความสุข และมีความเบิกบานใจ ทุกคืนวันเทอญ